สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับครูน้อย แฟมิลี่ ทุกทุกท่านนะครับที่ติดตามครูน้อยทางเพจก็ดีหรือทาง YouTube ก็ดีนะครับ มื้อนี้ครูน้อยมีโอกาสมาบ้านโนนสมควรนะครับ ซึ่งเป็น บ้านเข้าบ้านเดิมนะครับ บ้านที่ตั้งสำนักงานหมอลำ ที่พี่น้อง จำไว้ในความทรงจำบ่ลืมก็คือคณะซุปเปอร์มหากาฬนะครับของคุณแม่ปทุมทิพย์ศรีทองนะครับณตอนนี้ครูน้อยอยู่บ้านเลขที่ 96 หมู่ 12 บ้านโนนสมควร ตำบลนิคมห้วยผึ้งนะครับอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์ มื้อนี้ถือโอกาสว่าเป็นมื้อ ฤกษ์งามยามดีล่ะครับว่า คณะซุปเปอร์มหากาฬสิกลับมาร่วมโตกันนะครับในยุคบั้นปลายของชีวิตของแต่ละท่าน ที่สูงวัยกันทุกๆท่านนะครับมื้อนี้ ที่ถือโอกาสแจ้งข่าวกับพี่กับน้องว่าซุปเปอร์มหากาฬกลับมาแล้วโดยการนำทีมของคุณแม่ปทุมทิพย์ศรีทองนะครับ สาวคำนางโตจริงสาวคำนางที่มีลมหายใจสาวคำนางที่เป็นต้นแบบในบักหูตสามเป่า นะครับของอาจารย์ท่านใจหวานนะครับ มื้อนี้นะครับสิเปิดตัว ผู้ที่ร่วมตัวกันเข้ามาในยุคซุปเปอร์มหากาฬยุคปัจจุบันยุคใหม่ในปีพ.ศ. 2567 นะครับ อ่ะพี่น้องพ่อกับแต่ละท่านได้แล้วณบัดนี้ครับ เอาท่านแรกนะครับคุณแม่ปทุมทิพย์ศรีทองนี่ละผู้นำทีมงานนะครับเอาอีแม่
สวัสดีค่ะ
เอาอีหลีติบัดนี่
เอาอีหลี
เอาอีหลีเอาบอกพี่บอกน้องดูบัดนี่ร่วมตัวเทื่อนี่เป็นจังได
เทื่อนี้ คิดว่าโค้งสุดท้ายในชีวิต พ่อหมอลำมีแต่ผู้ดีๆคิดว่าสิ สนองหูพ่อแม่พี่น้องได้สมมาพาควรอยู่ ก็สิอยากลองเบิ่งนี่
ถ้าพี่น้องต้อนรับพี่น้องให้กำลังใจก็คือสู่กันบักชนิดหูดับตับใหม่
แม่น
ในวัยจักปีกว่าตอนนี้อายุแม่
73
73นี่ครับเบิ่งคำนั่งอายุ73ปีพี่น้องบ่ต้องเบิ่งอายุบ่เบิ่งหน้าตาเฮาย้อนตำนานบักหูตสามเป่านี่คือคำนางนางเอก ของเรื่องบักหูตสามเป่าซึ่ง นำการแสดงโดย คุณแม่ปทุมทิพย์ศรีทองนะครับเป็นนางเอกเอาพระเอกแม่เลือกไว้ผู้ใดไว้ ของคณะ
ทวินหน่อยจ้า
บุ้ยคือให้ถามหัวหน้าคณะเนี่ย ตอบแทนหลายบ่เป็นหัวหน้า เลือกผู้ใด
เลือกทวินค่ะทวิน
ทวินไหน
ทวินหน่อย
ทวินหูเติงแขวว่อง
หน่อยอยู่บ่
ทวินเสียงกระเวกหูเติงแขวว่องที่พี่น้องเห็นในเพจใน YouTube คุณหน่อยเนาะ
แม่นเป็นยังเลือกผู้นี้
เป็นยังจังเลือก
ลำได้ดีกว่าพระเอกคนเก่าที่ชื่อมาริวัลย์
มันจะ
ก็มั่นใจก็อยากลองเบิ่ง หาเธอมีคนติดคนฟังให้
โอ้ดูนี่ก็มีผู้เพิ่นติดตามเพิ่นในโซเชียลพอสมควรอยู่เด้เป็นล้านอยู่เด้
แม่นบ่
เบิ่งเพิ่นล้านกว่าแล้วเด้แต่ละคลิปอ่ะ หลักแสนนี่เรื่องเล็กสำหรับก่อนล่ำถวิลหูเติงแขววอง นะครับ บ่ธรรมดาแสดงว่าแม่ก็เลี้ยงอยู่คือกันเนาะ
คิดว่าอยู่เดะ
เอามาเบิ่งตัวพระเอกตัวเป็นๆเป็นจังได๋
คิดว่าสิติดหูคน
ครับเลยครับผม
สวัสดีครับ ผมทวินเสียงกะละเวกครับ กะจังได๋ก็ซอยเสียกันไว้เด้อพี่น้องชาวภาคอีสานเฮาบ่ว่าแต่ภาคอีสานดอกครับบ้านใกล้เรือนเคียงบ้าน ประเทศนอกก็คือกันล่ะครับซุมคนไทยอยู่ต่างประเทศก็ซอยเสียกันไว้ครับ
หูเติงแขวว่องเนี่ย
อนุรักษ์ซอยกันครับ หูเติงเขียวว่องๆนี่แหละครับ
นี่บ่รับบทเป็นพระเอกอะ
ตะกี้ก็บ่ว่องมันต้องก็ว่องนี่แหละครับ
หน้าตาคือบ่เป็นแต่เป็นพระเอกแม่ทุ่มคือให้เป็นพระเอกคือให้เป็นบักโหด
โอ้ยหน้าตาดีโพดครับมาเพิ่นหน้าตา
นี่แหละครับบักโหดพระเอกยุคใหม่นะครับตอนนี้เท่าไหร่อายุบักโหดเฮา
ครับ 62เทื่อแล้วครับมาร่วมสี่อีก4 โอ้ย32เทื่อแล้ว
64 เอาแล้วบัด
มาร่วมอีก 4
นี่แหละครับพระเอก นะครับคือทวินเสียงกาลเวกรับบทเป็นบักโหด
หูสามเป่า
นะบักโหดสามเป่า
ครับ
นะครับ คู่กับนางเอก70กว่า
ครับผม
พระเอก60กว่า
ครับผมก็มั่นใจในตัวเพิ่นคือกันครับพี่ทุ่มนะ
ทุ่มเนี่ย
ครับ
เอาอีกท่านต่อไปอีกท่านต่อไปพ่อใหญ่สมคิด
อาศัยกิตติศักดิ์ของเพิ่นคือกัน
เอาแนะนำเจ้าของ
ครับหวัดดี แฟนๆของซุปเปอร์มหากาฬ ผมสมคิดมีนิยม แสดงเป็นพญาพรหมราช อันขอคะแนนสงสารบ่ให้สงสารหลายดอกสงสารน้อยๆสมคิดนี่มีนิยมกับภูมิใจแล้ว ให้ซอยเสียซอยสนับสนุนเด้อพี่น้อง อย่าลืมซุปเปอร์มหากาฬ เรื่อง หูดสามเป่า พี่ปทุมทิพย์สีทองเป็นผู้นำทีม ขอให้พี่น้องเมตตาสงสารครับ ขอบคุณครับ
เท่าไหร่แล้วก็อายุพ่อพญานี่ตอนนี้
โอ้อายุผมบอก71 ปีครับ
แม่มึง70มาแล้ว2 73 71 ปี
71 ปี อันหมอลำคณะนี้นั่น อันบ่มีผู้หนุ่มดอกครับ มีตั้งแต่ผู้อาวุโส
คิดว่า
อันหนุ่มหน่อย
ผู้จ้างกับสิรุ่นนี่แม่นบ่
ครับ
70คือกันเนาะ
ครับ
เอาท่านต่อไปเป็นแม่พญาในเรื่องชื่อว่าจังได๋ก็นางหยังเกาะ
ขอบคุณครับ ดอกซ่อน
บ่ตัวชื่อเล่นเนี่ยนางปัสนีคือนางหยังเกาะ
โอ้อันชื่อแม่อันเลนบอก
แม่คำนาง
โอ้ แม่ปัตตานี
ปัตตานี
นี่เห็นแล้วมันภาคใต้ตัวเนี่ย
ครับปัตตานี
ปัสนีสันดอก
ปัตตานีปัตตานี
ครับ
ปัสนี
ปัตตานีกับภาคใต้ตัวเนาะ
เอ้า แม่ปัสนีนี่ผู้ใดให้ผู้ใดเล่นแม่ทุ่ม
ให้
อานกมือเดินเนาะ
ดอกซ้อน
ดอกซ้อน
แนะนำตัวเลย
อ้าวนี่เอา
สวัสดีค่ะ ดอกซอนเสียงเสน่ห์ ขอฝากตนฝากตัวนำพี่น้อง เมืองไทยเฮาสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อแม่นจังไดก็ซอยเชียร์แหน่ลูกหลานอยู่เมืองนอกเมืองนากะให้ซอยเชียร์แหน่เด้อลูกหลานเอ้ยหมอลำเฒ่า
เท่าไหร่แล้วอายุนางพัชนี
อายุ68 ปีละค่ะ
68 ปีนะครับ พี่น้องก็สิได้เบิ่งคลิปใน YouTube มาแล้ว บัดนี้พ่อพัชนีแล้ว
ไอ้บอกเป็น
ตัวเรียนตัวต่อไปคือตัวใดก็คือโล
นัทพล
ณัฐพลจ้า
เจตพลติ
ครับ
แม่เลือกผู้ใดไว้เจตพลเป็นลูกของคำนางกับบุกโหดนี่
เจตพลเลือก
นิกร
นิกรน้อย
นี่ก่อนน้อย
จ้ะ
นิกรกวีศิลป์นะครับ
นี่ก่อนน้อยกับวีสิน ไปพ่อกันจังไดจังสิเอากันมาจังซี่ ไปเห็นกันอยู่ไสคือสิเอาโลด
พ้อกันมันก็ถือสิ้นกันโลด คือแม่กับลูกนี่
คือแม่กับลูก
นั่นแหละ
ผมรู้สึกคือแม่กับลูกเลยเห็นบ่นี่ก่อนน้อยทวีสิน
ก็เลยสิเป็นแม่เป็นลูกกันเนาะนิกรเนาะ
ครับ
นั่นนะเอาบัดเอาเบิ่งพ่อกับเจตพล ทั้งพี่เอานี่ผู้เป็นเจตพล
ครับผมนิกรน้อยกับวิศิลป์ลูกอีแม่ทุ่มครับ
รับบท
รับบทเป็นเจตพล
กับโฆษกประจำเวที
แมนกะขอกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับ พี่น้อง ทั่วประเทศหรือว่าพี่น้องต่างประเทศก็ สนับสนุนนะครับ ให้แม่ทุ่มได้โด่งดังขึ้นมาอีก เทื่อนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจกับทีมงานซุปเปอร์มหากาฬ ขอฝากเด้อพี่น้องครับ ผมนิกรน้อยกับวีศิลป์ครับผม
เหลืออีกตัวหนึ่ง
ตัวใดวะ
หลวงพ่อเป็นบ่
ค่ะ
ผู้ใดเร่งไฟไป
กำนันเชียน
กำนันเชียน
เอากำนันเลย
เอากำนันเล่นเลยแม่นบ่
แม่น
เมื่อกี้เกียรติพลนี่คือกับอดีตผู้ใหญ่บ้านคือกันมิงบัดเอ้า
จะถามว่าอยู่
นี่ที่หลวงพ่ออันดับแรกหลวงพ่อนี่ต้องเบิ่งที่หัวก่อน ใส่ได้ผ่านเอาแนะนำเจ้าของ
สวัสดีครับ ผมวิเชียร นำบัณฑิตนะครับ ก็ คิดว่านะอยาก ซอยเอื้อยสร้างนะครับสร้างในเหือกสุดท้ายที่มีแห้งที่เฮ็ดได้อยู่นี่ ก็ตั้งใจมาหลายปีแล้วล่ะอยากพาเอื้อยฟื้นฟู หมอลำวงซุปเปอร์มหากาฬนี่ให้มันคืนสภาพมา แต่ว่า บ่ฮู้ว่าสิไปได้ส่ำใดก็ขึ้นอยู่กับแรงเชียร์แรงใจของพี่ของน้อง ทั่วภาคอีสานนะครับ เพิ่นสิเฮ็ดให้ส่ำใดสิย่องส่ำใด ก็สุดอยู่กับแฟน ที่ให้กำลังแรงใจนะครับ
เอานี่ละบาดนี้ งานมือแรกที่เฮาสิไปเปิดตัวคือวันที่ จำได้ปะ
11
วันที่เท่าไรก่อนเกียรติพล
วันที่ 11 ครับเมษา
อยู่ไส อยู่ไส
ที่ ห้วยเม็กครับที่ครับ
ห้วยเม็ก อบต
เป็นอบตห้วยเม็ก
อบตท่าลาด
ท่าลาดนะครับ
ท่าลาดนะครับอำเภอห้วยเม็ก
ครับผม ห้วยเม็ก
จังหวัดกาฬสินธุ์งาน
ครับผม
ผู้สูงอายุ
ครับผม
ทางอบตเพิ่นประสานมาทางเพจครูน้อย แฟมิลี่นะครับ ก็ได้จัดสรรหมอลำชุดนี้เข้าไปให้ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ถือเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ 11 เมษายนนะครับ เที่ยงถึงบ่าย 3 โมงเจอกันที่อบตท่าลาดนะครับ อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
สาวลาว
นะครับ บ่ต้องห่วงนะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ เปิดตัวเป็นทางการแล้วบัดเนี่ย เป็นยังไงพี่น้อง เบิ่งการเปิดตัวของซุปเปอร์มหากาฬยุคใหม่แม่ปทุมทิพย์นะครับ ครูน้อยก็มีส่วนหนึ่งในการมาเสริมสร้างฟื้นฟูซุปเปอร์มหากาฬ ให้พี่ให้น้องได้สืบสานตำนานนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากกำลังแรงใจจากพี่จากน้องนะครับ ภายในประเทศไทยเฮาก็ดีนะครับ ภาคต่างๆก็ดีหรือต่างประเทศนะครับ ที่อยากเอาไปเสียบไปงั้น ตอนนี้รับสมัครเจ้าภาพนะครับ ทั่วประเทศนะครับ พี่น้อง ซุปเปอร์มหากาฬ ติดต่อมาได้ทางเบื้องต้นตอนนี้ก็ติดต่อมาทางเพจครูน้อยก็แล้วกันนะครับ 0804163912 เดี๋ยวก็สิประสานงานให้กับทางแม่เล่านะครับ เรื่องงานเรื่องการเรื่องราคาค่าจ้างอิหยังจังใดก็จังโทรมาคุยรายละเอียดกันนะครับ อ้าว เดี๋ยวค่อยเจอกับผลงานนะครับ มื้อซ้อมใหญ่สิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งมื้อเพิ่นซ้อมใหญ่กันนะครับ เจอกันในคลิปต่อๆไปครับพี่น้อง สวัสดีครับ
ในตอนนี้ส่วนคำนาง ก็เลยถือเอาผ้าผืนเอามาแต่บ้านแม่ แพรไหมพรมกำมะหยี่คำนาง คว้าจากกระเป๋า พี่หูดเอ๋ย ในคืนนี้ จนว่าฮอดมื้อเช้าน้องสิอยู่นำชาย สาธุเด้อ อดีตหลังไกลมาโนบาปกรรมอย่านำตอง พรหมจรรย์ของน้องสาวคำนางยังผุดผ่อง ตั้งแต่ผัดเกิดมายังบ่มีผู้ตอง เอามือขวาดอกจองดึง ในคืนนี้นางสิมอบให้อ้ายผู้กายกำนอดำหมอง ให้ชายของเป็นสีที่ไปสู่อาการนานทราบ ตัดปัญหาความยุ่งคำนางเอ๋ยเห็นใจพี่ เมียผู้ดีผัวขี้หายไผสิเว้ากะสร้างตาม วังสมุทรแม่น้ำอันกว้างใหญ่ไพศาล <coughs> ละบ่อาจคันละนานับอ่านดูประมาณใด พี่หูดเอ้ยพาเมียไปมันวนเกตพ้นอย่าวางปล่อย เมียสินั่งอยู่หัวผัวนั่งอยู่ท้ายลูกชายน้อยให้นั่งกลาง <coughs> บัดหากไปภายหน้าอนาคตาอีกชาติใหม่อย่าได้ตกอยู่กลางกลางน้ำ แม่นาที อยู่กลางน้ำ แม่นาที น้อยน้ำ
อันนี้ละญาพอ ผมบ่เคยเห็นหน้าลูกพญาจากเทียดินโน ถ้าสีมาบอกเขา หัวใจปวดเจ้าเจ้าพ่อปานคำใส่น้องเอ้ย เหลียวมองกายาอายผู้นอนหงายเกียกขี้เท่าดินโน วาสนาคนเฮาคำนางเป็นดอกฟ้าไม้ขี้เหียนพัดแมนชาย สำหรับทางฝ่ายอายเกิดดินดันกะสันแดเหลียวเบิ่งแพ้คุ้มกายก็ขาดกลางทางคน บัดว่าตนตัวน้องที่คือทองทาง แทง พี่หูดคุยซ้ำแห้งน้องคือแป้งคุณมะนาว กายานางคงสีขาวคือฝ่ายอ้ายคือต่อกลางให้นางเอ๋ยกาสีง้อยงาไม่ไปปนเปื่อนพวกหมูหงเอ๋ย คำนางเอ๋ยน้องคือน้าให้ลุงฝนตกลงน้ำกะแกนที่เอาแฟนจังมากายยันทางฟ้าสิพาหัว เจ้าผู้บัวบานบางปทุมบานกะอันกองเอาทองปนตะกัวเกไผเดว่าโอแม่มาคำโอ้ย สำหรับทางฝ่ายอายรูปร่างกำดำมองกะตายมองพระจันโท บัดเบิ่งโตอยู่ทาง คันสิฝืนเก็บไว้ให้นางเอาไปก่อนดีนอย่านแต่คำกำกอดสิตายข้างห่างพี่สาย กินจากคำกะไข่บางก็ทางสายบ่ขึ้นต่างเสียเวลามานั่งเฝ้า บัวกะแลงเศร้า ม สำนวยตาพลาย แม่นบ่ลายว่าเด่นน้อย โอ้ ยลันนา
เว้าเพื่อนนิทานใดกะลำมาหลายแล้วหลายแนวจนสีแหลกเรื่องไม่แปลกแปลกพิสดารอันคนมาจนหลอนทงหานิทาน ผู้จังหนึ่งมักนิทานเพื่อนบ้านผลงานไม่กำลังฮิตหลายอาจารย์หลายความคิดแข่งประชันขันธา นิทานเก่าเดิมด่าเรื่องผู้รู้นางอัวสุริวงศ์นกกระจอกหานิทานมาออกวิทยุแต่ละครั้งจนหัวหน้าปวดสมอง สำหรับในเรื่องนี้ติดตามมาพี่น้องรับรองว่าบ่ผิดหวังบทกลมขังในสวง กวงละเมอ เจ้าวินบาม จากอาจารย์นำมา อภิวันธนาน้อมโยติกาลากร คอยรับฟังบทก่อนขนานน้ำบอกสื่อแล้ว สิเดินเรื่อง ต่อนิทานว่าเรื่องเรื่อง โอ้ย ละนา ละนา
แล้วฟังได้อมดอกสวนหนาวทนลมหาแพ้ตุ่มบ่มีอุ่น พออยากใจตอนฝุ่นหาหมอลำมาแจกเขาสั่งแฟนว่าโอ้บ่เที่ยงทาง และจิตต่อแฟนอยู่กำบ้านก็จักไปใส่ จิตต่อแฟนทางไกลปาดเรามีดอกเมีย แล้ว จากเสียใจแล้วมาเป็นแฟนเนาะคุณพ่อ ลูกใจเจ้ามีบ่หีบมาเอาลูกไผ่สิไป ไว้ท่ากอมลาน หลานไปลำมาหลายบ้านเขตทินละเวียงจันทน์ทั้งปากเสปากสั้นหอมปะนางไปเห็นแล้ว บ่เป็นตาซะแล้วเศร้าๆเด้อคุณแม่ คือบ้านนี่กะใครแน่ดอกสวนมาอดแล้วจนลืมบ้านบ่อยากเมือง ไปบ้านอื่นได้กินสินและเนื้อจินจี้ปลาหมอเกินบ่หวานลงคอคือแก้วบองดอกทางนี้ หลานไปรับมานี่หลายเวทีแล้วเด้อแม่ดอกสอนเห็นตั้งแต่บ้านของเรา ละจ้าโอ้ยความเว้ากะอ่อนหวาน ละหมอลำเข้าสู่บ้านเพิ่นต้อนรับปลาใส โสตกลงทางใจบ่ให้เมื่อกะยังได้ ละว่าจ้าผัวให้3,000 ปีกะสิอยู่สิเศร้าลำออกจากหมู่คันได้อยู่บ้านเจ้าสิเศร้าจอยหอดบ่ลำ สิแลนน้ำอีกซ้ำบ่อยแตงพ่อสตางไปพ่อใจกับนางปู่บอนนอนไว้เด้อ อายปู่เสือลายไว้เด้อ พี่
ศรัทธาเอ้ยโอ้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 ย โอ้โอ้ โอ้ย ศรัทธาเอ้ยตกมาหลายปีเขามันเป็นเน่าขี้ฟ้ากอง เว้าพื้นเรื่องเงินทองเป็นดอกมาตะงาเขามันบานเบียบ่เหี่ยวลม เว้าพื้นดอกธนาคาร มัดกัดกินให้กลัวดงบ่ได้จ้องดอกพ่อตาลาดสะดนเช่านา จ้อยกว่าขาที่นายโม หาเงินมาอุดพอในทุนสนุกยิ่งเขานอนอยู่ฟังเพลงเฮาลดตากแดดห่อนหาเงินทอน ส่งแต่เขา ผมนี่บ่จากเว้ายันมันเน่าในสมองมาฟังก่อนฟังลำบอนสิพาให้เอา มันสิลืมความเศร้ามาฟังลำขั้นตอนหคำ แฟนเอ้ยแฟนอย่ามัวอุกอังเอา เด้อสุมเจ้า อยู่ สบายสายแน่น พัน ให้อยู่ดีมีแหงสุขสุขคน เด้อ
อันนี้ละศรัทธา ศาสนานับมือสวย คน สวยนับมือเติม หรือมา ป่าเจ้าบ่เคยเข้าวัดวา พวกพ่อลุงแม่ป้าตั้งท่าแต่โศกัน หวังแต่เงิน 3,000 รัฐบาลที่มา ช่วย กูถูกหวยแล้วคราวนี้ คงโชคดี นอ นโยบายเพิ่นบอกว่า ตื่มเงินเดือนผู้เฒ่าให้เฮาได้ บ่ทุกข์จน เขาคอยฝนอยู่เทิงฟ้า คือปานาคอยนำโอ้แกง ฝนบ่แฮงซ้ำท้ายเลยตายค้างอยู่ท่งนา นี่แหละเนาะแม่ป้า เปรียบเทียบคายเอาเห็นนกกระเต็นน้อยคอนก่อนสิลงกินปลาน้อย ซุมหมู่หอยซิวกุ้งเอามาฮ้องอยู่ท้องเพิ่น สมัยเงินเป็นพระเจ้า โอ้ย คนเขาเว้า แม่นอีหลี ศรีเมืองไทย โอ้ย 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 ละนา